น่ารักมากเลย แค่ 14 โลเอง
ญาญ่าเล่าความน่ารักน้องเกล งานนี้โดนตกเข้าเต็มๆ มีโอกาสได้ไปเล่นกับน้องแอบิเกล ลูกสาวของคุณแม่ชมพู่และคุณพ่อน็อต เมื่อไม่กี่วันนี้สำหรับซุปตานางเอกสาวญาญ่า อุรัสยา ก็โดนตกเข้าเต็มๆเลยล่ะค่ะ โดยล่าสุดญาญ่านั้นก็ได้ออกมาเล่าความน่ารักของน้องเกลเอาไว้ว่า น้องน่ารักมากเลย หนักแค่ 14 โลเอง ย่าไม่เคยเล่นกับเด็กที่ไหนนานเท่านี้มาก่อน ตอนอุ้มเรารู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ แต่เราซื้อเพื่อนอยู่ เพื่อนอยากให้อุ้มก็อุ้ม อุ้มชั่วโมงหนึ่งก็ไหว ตีสนิทไม่นานกว่าน้องจะให้อุ้ม เกลตกพี่ย่า พูดทุกวันอยากกลับไปเล่นกับน้องอีก อยากได้แบบนี้ เป็นเด็กที่น่ารักตั้งแต่เล่นมาเลย ส่วนของตัวเองนั้นยังไม่รีบเล่นของคนอื่นไปก่อน ส่วนทางด้านหนุ่มณเดชน์นั้นก็บอกว่าย่านี่เขามีเซนส์กับเด็กๆตลอด ตอนอยู่ในกองก็ให้พี่ย่าไปคุยกับเด็กๆก็จะฟัง ย่าเขาแอบส่องน้องเกลมานาน แล้วบ่นว่าอยากเจอ มีส่งรูปมาให้ดูด้วย งานแต่งน่าจะเป็นต้นปีหน้า เพราะว่าเราอยากให้มันออกมา perfect จริงๆ บอกได้เลยค่ะว่าญาญ่ากับน้องเกลเนี่ยดูสนิทกันมากๆเลยทีเดียวค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ